มาแล้วมาแล้ว ชุดอำลาความจนเฟสสามฝนพารวย มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้อง งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอแต่ให้มีเก้าซื้ออะไรก็ได้ขอแต่ให้ติดเก้านะครับเก้าเม็ดเดียวเก้าตัวเดียว ตัวเด่นก็คือเก้านะครับ เอาจับคู่สามตัวนะครับเก้าแปดห้านะครับสองตัวนะครับเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดแปดเด้องวดนี้อย่าลืมเอาไปลงทุน เอาไปรับโชคนำกันชุดอำลาความจนเฟสสามนะครับรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แตกแน่แน่นอนนะครับงวดนี้นะครับพิจารณาเบื้องมักชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่าน นะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แค่ออกไปหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแค่ออกไปให้พี่น้องเขาได้เห็น ให้พี่น้องเขาได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับสำหรับชุดอำลาความจนงวดนี้นะครับเฟสสามมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ